ยูโรป้าลีกวันนี้ ทางลัดของแมนยูต้องเน้นผลกับลียง ส่วนสเปอร์ไม่มีอะไรจะเสีย ฟัดแฟรงก์เฟิร์ตในบ้านก่อนที่จะไปเล่นกันต่อในนัดที่สอง สำหรับฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ในค่ำคืนนี้วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามบทวิเคราะห์แล้วก็ ทัศนะของกับผมได้ในช่องที่นี่ฟุตบอลออนไลน์นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นศึกของยูโรป้าลีกนะฮะ ก็เป็นการพบกันนะฮะหลายทีมเลย สี่ ทีม ไม่ใช่ สี่ ทีม แปด ทีมนะครับ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะ แต่ว่าผลบอลของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีเตะ สอง คู่นะครับ เริ่มจากคู่แรกนะครับบาร์เซโลนาที่เมื่อวานนี้ผมยังมองว่ายังไงก็เหนือกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ค่อนข้างจะพิการเหลือเกินนะฮะในด้าน แนวรับนะครับก็โดนทางด้านบาร์เซโลนานะฮะถล่มไป สี่ ประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจาก ราฟินญานะฮะก็น่าจริงๆมันก็น่าจะเข้าประตูไปแล้วนะฮะแต่ราฟินญาก็ไปสไลด์เป็นคนโดนบอลคนสุดท้ายเข้าประตูไปนะครับแล้วก็มาได้จากเลวานดอฟสกี้นะครับสองประตูเลวานก็ยิงทีมเก่าอีกแล้วนะฮะแล้วก็เป็นปิดท้ายด้วยเจ้าหนูผู้ไอ น้องบ่าวนะฮะลามิลยามาลนั่นเองนะครับส่วนคู่อีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแม่โดนรูปคมไปก่อนนะฮะจากโรเจอร์นะครับน่เรียบร้อยนะฮะนำขึ้นมาไม่เท่าไหร่นะครับก็โดนทางด้าน ด้วยนะครับตามตีเสมอได้นาทีที่สามสิบเก้านะครับนำแค่ ประมาณสี่นาทีเท่านั้นนะครับก็ตามตีเสมอได้แล้วก็ จบครึ่งแรกนะฮะเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนึกว่าจะ ดูดีขึ้นมาแล้วแล้วปรับเปลี่ยนนะครับในการเล่นนึกว่า ปารีสจะ เอาชนะทางด้าน แอสตันวิลล่าลำบากแล้วนะแต่แต่ว่าความสามารถเฉพาะตัวของทางด้านควารัชเชเรียนะฮะก็สามารถทำประตูได้ในนาทีที่สี่สิบเก้านะครับส่วนนาที ทดเจ็บนาทีที่สองนะครับในช่วง เก้าสิบบวกสองเนี่ยก็เป็นทางด้านนูโน่เมนเดสนะครับมายิงปิดกล่องให้ได้ ให้ทางด้านปารีสไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับจากที่เราวิเคราะห์เมื่อวานก็เป็นไปตามคาดทั้งสองคู่นะฮะก็ขอยินดีด้วยกับใครที่เชียร์ไปด้วยกันกับผมนะครับนะยังไม่ปรบมือกันอีกนะครับถ้าใครชอบ บทวิเคราะห์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมไปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็มีทัศนะฟุตบอลมาให้กับเพื่อนๆนะครับได้วิเคราะห์พิจารณากันเช่นเดิมนะครับนะแต่วันนี้ก็จะเป็นสี่คู่รวดเลยนะครับในศึกยูโรปาลีกนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเริ่มที่คู่แรกนะครับเตะก่อนเพื่อนนะฮะ ระหว่างโบโดกริมนะครับทีมจากทางด้านนอร์เวย์นะฮะ จะเตะกับทางด้านลาซิโอนะครับทีมจากซีเรียนะครับก็จะเตะเร็วหน่อยนะฮะจะเตะในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับคู่นี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยในศึก ฟุตบอลเวทียุโรปนะครับก็ดูแล้วนะฮะตามสถิตินะครับสิบนัดล่าสุดของทางด้านโบโดกิมเนี่ยชนะหกนะครับ แล้วก็เสมอหนึ่งและแพ้ไปสามนะครับส่วนผลงานในบ้านนะครับก็ห้านัดชนะสี่นะครับแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านลาซิโอนะครับสิบนัดล่าสุดชนะเพียงแค่สามนัดเท่านั้นเองเสมอห้าและแพ้ไปสองนะครับ ซึ่ง ตัวผู้เล่นนะครับของทางด้านลาซิโอเนี่ย ก็น่าจะมีปัญหาอยู่ตรงทางด้าน โลเวล่านะฮะที่ โดนใบแดงนะครับโดนไล่ออกไปแล้วก็โดนติดโทษติดโทษนะครับไม่สามารถลงได้นะครับส่วนทางด้านโบโดกิมนะครับก็ขาดเพียงแค่ บาซี่นะครับดานิเอลบาซี่แต่ว่าไม่มีผลกระทบอะไรนะครับเพราะว่าคนอื่นนี่ เก็บไว้รอชนกับทางด้านลาซิโอโดยตรงเลยนะครับเนาะ สุดยอดจริงๆ ก็ทางด้านลาซิโอก็เสียเปรียบหน่อยนะครับนูโน่ตาวาเลสนะครับ อิบาฮิโมอาอาจอนนะครับอิบาฮิโมวิชพวกนี้ก็ยังบาดเจ็บแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วก็แพทริกก็ยังบาดเจ็บอยู่นะครับไม่สามารถลงได้นะครับแต่ตัวอื่นๆนะครับก็ยังสามารถลงกันได้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูความพร้อมนะครับของทางด้านนักเตะกันก่อนเลยนะฮะ ก็ทางด้านโบโดกิมก็คงจะมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับแล้วก็ปราการหลังตัวเก่งของเขานะครับอย่างเช่นนะครับ กุดตินเซนนะครับแล้วก็ทางด้าน จอร์ทุฟนะครับนะคนนี้สองคนนี้นี้แข็งแกร่งมากๆนะครับสามารถพาทีมผ่านเข้ามาถึงในรอบนี้ได้นะฮะ ต้องยกเครดิตให้กับทางด้านสองเซนเตอร์ฮาล์ฟคนนี้นะครับไม่มีบาดเจ็บไม่ค่อยมีอะไรเลยนะฮะแข็งแกร่งกันมากๆเลยแล้วก็อายุไม่เยอะด้วยนะครับแถม เล่นกันได้แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเบิร์กนะครับซาเนตนะครับแล้วก็เอฟเว่นนะครับแล้วก็กองหน้าความตัวความหวังของเขานะครับอย่างเช่นฮิวนะฮะแล้วก็ฮอยฮิวฮอยนี่เป็นไงชื่อเท่มากๆนะครับ แล้วก็ทางด้านลาซิโอนะครับผู้รักษาประตูก็โปเวเดลนะฮะ กองหลังก็จะเป็นกิกอตนะครับแล้วก็ทางด้าน โรมานโนลี่นะฮะ แล้วก็ทางด้านแบ็กซ้ายก็เป็นเปเลกินี่นะครับแล้วก็แบ็กขวาเป็น มาลูซิกนะครับแล้วก็กองกลางตัวรับสองตัวนะครับเป็นทางด้าน กุนโดชีแล้วก็ทางด้านเวชิโน่นะครับส่วนแนวรุกก็จะเป็น อิซักเซนนะครับแล้วก็เปโดรวมไปถึงตัวนี้ตัวทีเด็ดของเขานะฮะซักกันยี่นะครับแล้วก็กองหน้าอย่างทางด้านคาสเตรานอสนะครับนะคู่นี้น่าจะสู้กันด้วยแท็กติกแล้วก็ความอดทนนะครับลาซิโอนะครับก็ใช่ว่าจะเล่นดี มีมาตรฐานหรือว่าคงเส้นคงวา ยิ่งเล่นนอกบ้านนะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะ เอาชนะทางด้านโบโดกิมได้อย่างง่ายดายคู่นี้โอกาสเสมอมีค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ ทางด้านโบโดกิมได้เปรียบเสียงเชียร์ได้เล่นในบ้าน แม้ว่าประสบการณ์ในเวทียุโรปอาจจะ ดูน้อย ไปกว่าทางด้านลาซิโอก็ตามแต่ทว่า โบโดกิมก็จะเป็นทีมแรกๆนะครับที่ สามารถผ่านเข้ามาเล่นในรอบคัดเลือกบ้างนะครับผ่านเข้ามาในรอบแบ่งกลุ่มได้บ้างในสมัยในเมื่อก่อนนี้นะฮะก็ เลยทำให้ เรื่องประสบการณ์ ถือว่าพอที่จะสู้กับทางด้านลาซิโอได้คู่นี้ผมยังมองว่าโบโดกิมไม่น่าแพ้แล้วก็ยังมีโอกาสชนะนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ ก็ ผมก็ยังเชียร์ไปที่โบโดกริมนะครับโอเค แล้วก็มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่นี้จะเตะในเวลาตีสองบ้านเรานะครับระหว่างศึก สัตว์ปีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นทางด้าน ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับพบกับอินซีแดงดำไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะฮะในตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับในศึกยูฟ่าอ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนั่นก็คือ เป็นทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์เอาชนะได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับ ผลงานของทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับสิบนัดล่าสุดนี่ต้องถือว่า ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชนะเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นเองแล้วก็แพ้ไปถึงห้าและเสมอหนึ่งนัดนะครับส่วนฟอร์มการเป็นเจ้าบ้านนะครับก็ถือว่าห้านัดล่าสุดนี่เริ่มดีขึ้นมานะครับเริ่มชนะต่อเนื่องติดต่อกันมาสองนัดแล้วนะครับแล้วก็ยิงได้เยอะด้วยนะครับสำหรับ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ชนะสามนะครับเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับส่วนทางด้านไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสิบนัดล่าสุด ก็ชนะห้านะครับไม่เสมอนะครับแล้วก็แพ้ไปห้าส่วนการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองนะครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ต ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยต้องยอมรับว่า ผู้เล่น ที่บาดเจ็บเนี่ย ตัวสำคัญก็จะมีทางด้านอเมนด้านะครับที่ไม่สามารถลงได้นะฮะแล้วก็ต้องรอทดสอบความฟิตของทางด้านผู้รักษาประตูตัวเก่งคนนี้ น่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับเควินแทรปนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านความฟิตหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอบิมี่นะครับไลสเตอร์นะครับ อ่าแคน ยูซันด้วยยูซุนนะฮะผู้นี้ ก็ยังไม่สามารถที่จะลงได้ต้องรอทดสอบความฟิตต่อไปแต่ผมว่าไม่น่าจะได้ลงแน่ๆคนที่ผมเอ่ยชื่อไปนะครับ ส่วนทางด้านสเปอร์ก็ขาดแค่คูรูเซฟกี้นะครับนะแล้วก็ดากูชินนะครับส่วนคนอื่นๆนะครับก็ถือว่า พร้อมรบเลยทีเดียวนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์มาฟังคาดการณ์แล้วก็ วิเคราะห์ในการลงเล่นของทั้งคู่แล้วกันนะครับ ทั้งคู่ของสเปอร์เนี่ยสเปอร์แอน ปอสเตโกกูนะฮะก็คงจะใช้ผู้เล่นที่ เตรียมไว้เลยนะครับนะส่วนแนวรับก็จะเป็นมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับยืนคู่กับคริสเตียนโรเมโลนะครับนะแล้วก็ขนาบซ้ายขวาด้วยอูโดกี้กับทางด้านเปโดปอโลนะฮะ ตรงกลางก็จะเป็นลูคัสเบิร์กไวโรดิโกเบนตันกัวนะครับ เจมส์แมดิสันนะครับ ส่วนแนวรุกก็คงยังใช้นะครับแบรนดอนจอห์นสันนะครับ โดมินิกโซรังกี้แล้วก็พี่ตีของเรานะฮะโอปป้าของเราซงฮึงมินนั่นเองนะครับ ทางด้านไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ในแผนเก่งของเขาแล้วก็จะใช้ทางด้านผู้รักษาประตูอย่างซานโตสนะฮะ แล้วก็ ซานโตสเป็นผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็ใช้โรบินคอกนะครับ แล้วก็เทียเต้นะครับ ยืนคู่เป็นเซนเตอร์ฮาฟนะฮะ ส่วนทางด้านแบ็กซ้ายก็จะเป็นทางด้าน นาธาเนียลบราวน์นะครับ แล้วก็ทางด้านทางทางขวาก็จะเป็นลาสมุสคริสเตนเซนนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นตูต้ายืนคู่กับ ชิลิกนะครับ แล้วก็แนวแนวรุกก็จะเป็น มาริโอเกอร์เซ่นะครับ ยืนคู่ ประสานงานกับทางด้านราซันนะครับ แล้วก็ทางด้าน บาโฮย่านะครับ กองหน้าที่กำลังเนื้อหอมนะครับฮิวโก้ เอกิติเก้นะครับนะ คนนี้ น่าจับตามองทีเดียวนะครับ วัดคมทางด้านโดมินิกโซรังกี้แล้วกันนะครับ ผลนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะออกมาเนี่ยทางด้านสเปอร์ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับอันดับ ในฟุตบอลลีกก็อยู่ถึงอันดับ สิบหก นะฮะก็ อาจจะไม่ถึงขั้นตกชั้นนะครับ แต่ว่าฟุตบอลนี้ก็สำคัญนะครับในถ้วยยูโรป้าลีกเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้น่าจะใส่เต็มอัตราศึกแหละว่าแต่ถ้าว่าทีมเยือนที่มาเยือนเนี่ยอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องการเล่นเป็นทีมเยือนเช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้นะครับผมยังมองว่าท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับในตัวผู้เล่นนะตอนนี้ได้กลับมา ยืนกันอยู่ค่อนข้างครบ แล้วก็กองหลังเริ่มแน่นขึ้นนะครับผู้รักษาประตูก็ดูโดดเด่นขึ้น เพราะว่าวิคาริโอก็เริ่มเหนียวแน่นขึ้นนะครับกองหลังยิ่งได้มิกกี้ฟันเดอร์เฟนกลับมาเนี่ยทำให้กองหลังดูดูดีขึ้นนะครับอาจจะเสียประตูยากขึ้นนะฮะแล้วก็กองหน้านะครับความคมของทางด้านโซลันกี้แล้วก็ ความขยันของโอโดแบร์นะฮะแล้วก็ การจ่ายบอลที่ฉลาดแล้วก็ความรวดเร็วความคล่องตัวของซอนฮูมินก็ยังพอมีอยู่เพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ ท็อตแนมฮอสเปอร์น่าจะเฉือนเอาชนะทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ปล่อยให้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกลับไปแก้ตัวที่บ้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเองนะครับ คู่นี้ผมเลยมองว่าท็อตแนมฮอสเปอร์น่าจะเอาชนะทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนคู่ ที่สามนะครับแหน่ศึกใหญ่เลยนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องหวังพึ่งถ้วยนี้นะฮะเป็นทางลัดนะครับเพื่อที่จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพื่อประทองประคอง สถานะทางการเงินของเขาให้ได้นะครับนะวันนี้ต้องบุกไปเยือนรังโอลิมปิกลียงนะครับ ที่สนามกรูปามาสเตเดียมนะครับวันนี้นะฮะทางด้าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับคู่นี้นะครับตามสถิตินะครับเคยเจอกันมาเมื่อปี สองพันสี่ นะฮะ ก็ เป็นทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งครั้งแล้วก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปชนะในบ้านนะครับในศึก ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในปี สองพันสี่ แล้วก็ สองพันแปด ก็เจอกันอีกก็เป็นผลแบบเดิมนะฮะ โอลิมปิกลียงก็ยังเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วก็มีชนะกลับมาชนะได้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะสองแล้วก็เสมอสองนะครับคู่นี้ส่วนผลงานสิบนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับโอลิมปิกลียงนะฮะชนะไปถึงแปด และแพ้สองนะครับส่วนผลงานในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดชนะสี่แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์มดีขึ้นมาอย่าง ผิดหูผิดตานะฮะ แต่ถ้าว่าโดยรวมแล้วนะฮะส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสมอนะครับสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสิบนัดล่าสุดทุกรายการชนะสามเสมอห้าและแพ้ไปสองนะครับ ส่วนการเล่นเป็นทีมเยือนชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเสมอสองและก็แพ้ไปสองนะครับส่วนความพร้อมของผู้เล่นนะครับวันนี้ทางด้านนักเตะที่บาดเจ็บของทางด้านลียงนะครับมีทางด้าน มาอ่ามา เมริกโฟฟาน่านะครับตัวรุกของทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับแล้วก็ทางด้าน เออร์เนสนัวมานะครับนะตัวนี้จะเป็นทางด้าน มิดฟิลด์ตัวรุกเช่นเดียวกันทางด้านขวานะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ถ้าว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังขาดลิซันโดมาตินเนสนะครับจอห์นนี่อีแวนนะครับ ส่วนทางด้านมาเตเดลิกยังไม่ฟิตพอนะครับคอบบี้ไมนูก็อาจจะยังไม่ฟิตพอนะฮะจะไม่อาจจะยังไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับแต่ ก็ มีข่าวดีก็คือมีชื่ออยู่ข้างสนามอาจจะเป็นไปได้นะครับ ส่วนคู่นี้นะครับในทางที่ผมมองอยู่นะฮะทางด้านจอร์จมาชิลนะครับ ซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชนะฮะทำหน้าที่แทนเปาโลฟอนเซกานะครับ นายใหญ่ของชาวโปรตุเกสนะครับที่โดน แบนเก้าเดือนนะครับเพราะว่า ไปมีปัญหากับทางด้านกรรมการในลีกเอิงของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับทำให้โดนแบนยาวเลยนะฮะก็ทำให้จอร์จมาชิลนะครับเข้ามาคุมแทนนะฮะซึ่งแผนการเล่นก็คงจะอยู่ในแผนเดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับทางด้านจอร์จมาชิลน่าจะจัดผู้รักษาประตูอย่างลูคัสพารีนะครับ ตัวตัวรับอย่างเช่นตรงแนวรับก็จะเป็นคลินตันมาต้านะครับมุซ่านิอาคาเต้นะครับยืนเป็นเซนเตอร์ฮาฟนะฮะส่วนทางด้านซ้ายขวานะครับก็จะเป็นทางด้าน วินิซิอุสนะครับทางด้านขวาก็จะเป็นเอลลี่แมตแลนไนท์นะครับนะแดนกลางก็จะเป็นเด็กเก่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ เนมันยามาติดนะครับยืนคู่กับเทนเนอร์เทสมันนะครับส่วนแนวรุกก็จะประกอบไปด้วยรายานแชกี้นะครับนี่ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับ โกลันแตงโตลิโซครับนี่ก็ทีเด็ดนะครับเตียโกอันมาด้านะครับแล้วก็กองหน้าอย่าง จอร์จมิคาตัสเซ่นะครับนะคนนี้ อ่าแล้วยังมีตัวทีเด็ดได้ลงอย่างทางด้านส่วนทางด้านรูเบนอโมรินนะครับก็ประกาศรายชื่อออกมาเนี่ยไม่มีคอปปี้เมนูนะครับฟิตแล้วก็ติด เป็นตัวสำรองไปด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่ารวมไปถึงลูกชอด้วยนะฮะ ส่วนคนอื่นๆนะครับอย่างเดลิกนะครับอ่าก็บาดเจ็บนะครับส่วนโทบี้ โคริเยอร์นะครับก็ยังบาดเจ็บอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ยังจะใช้ยึดชุดเดิมๆนะครับในแผน สาม สี่ สาม นะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นอังเดโอนาน่านะครับ แนวรับก็คงจะเป็นชุดเดิมนะครับอย่างเช่น แฮร์รี่แม็กควายนะครับ มัสลาวีนะครับเลนี่โยโรนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับก็คงจะใช้อูกาเต้นะครับแล้วก็กาเซมิโร่นะครับยืนคุมแนวตรงกลางแล้วก็ทางด้านดิโก้ดาโลนะครับเป็นวิงแบ็กแล้วก็แพทริกดอกูนะฮะก็เป็นวิงแบ็กเช่นเดียวกันส่วนแนวรุกนะครับจะใช้บรูโน่เฟอร์นันด์นะครับโจเซอร์ซิกเซ่นะครับแล้วก็อาริฮันโดกานาโชนะครับลงไปทำเกมในสิบเอ็ดตัวจริงก่อนคู่นี้สำคัญจริงๆนะครับในความคิดเห็นของผมว่าผีแดงปีศาจแดงเนี่ยเหนือกว่าในชื่อชั้นและก็ชื่อเสียงและก็ความสำเร็จแน่นอนนะครับแต่ไปเยือนฝรั่งเศสรับรองว่าไม่ง่ายแน่นอนเพราะว่าลียงก็แกร่งเช่นเดียวกันแล้วด้วยคุณภาพแนวรุกของทางด้านลียงแล้วก็แนวรับของทางด้านลียงเนี่ยก็ ไม่ใช่ว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะผ่านไปได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้โอกาสเสมอก็ยังเปิดโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนความการที่จะมองไปว่าใครชนะผมยังให้ลียงที่เป็นเจ้าบ้านนะครับยังมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงสี่สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอเชียร์ว่าลียงไม่แพ้ละกันนะครับนะลียงคงลงเป็นยิงแน่นอนนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับวันนี้ ก็เป็นคู่ระหว่างกลาสโกเรนเจอร์กับแอตเลติกบิลเบานะครับจะเตะเวลาตีสองเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้นะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะฮะไปกันแบบรวดเร็วเลยคู่นี้ผมฟันธงเลยก่อนได้ไหมล่ะ <laughs> สิบนัดกลาสโกเรนเจอร์นะครับ แพ้ไปถึงห้านะครับแล้วก็ชนะห้านะครับคนทีมบ้าอะไรเล่นนอกบ้านอย่างดีนะครับ ในบ้านนี่แพ้รวดห้านัดเลยนะฮะไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ นะโอ้โหครับห้านัดล่าสุดนี่แพ้รวดจริงๆนะครับ ส่วนทางด้านแอตเลติกบิลเบานะฮะสิบนัดล่าสุดนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าผลงานก็ กระท่อนกระแท่นนะฮะสิบนัดนี่ชนะไปสี่นะคะเสมอสี่และแพ้สองนะครับส่วนการเล่นเป็นทีมเยือนในห้านัดหลังสุดนี่ ชนะนัดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เสมอสองแพ้ไปสองนะครับส่วนตัวผู้เล่นนะครับที่บาดเจ็บนะครับ ทางด้านเจ้าบ้านจะติดโทษแบนอยู่ถึงสองคนนะครับก็จะมีซาลต้านะครับนี่ตัวสำคัญของเขาเหมือนกันนะครับจอห์นซาลต้าแล้วก็ ดิโอแมนดี้นะครับที่ติดโทษแบนนะครับส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บก็ คาซานวิโจนะครับที่บาดเจ็บไปนะครับไม่สามารถลงได้นะฮะ ตัวผู้เล่นที่ทางด้าน เฮดโค้ชจะอ่า จะส่งลงเล่นเนี่ยผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นทางด้านแจ็คบัตแลนนะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาฟสามตัวนะครับในแผน สี่ สาม สี่ สอง หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น บาโลกันนะครับแล้วก็ปรอปเปอร์นะฮะแล้วก็ชาเวเนียนะครับ ที่ยืนเป็นเซนเตอร์ฮาฟสามตัวปักหลักกันอยู่แล้วก็แดนกลางสี่ตัวนะครับ อย่างบารอนนะครับลัสกินนะครับคนนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ ทางด้านทางด้าน ดูจอห์นสเตอร์ลิงแล้วก็ทางด้าน ทางด้านเจเต้ร่วมเล่นทางด้านฝั่งซ้ายอีกหนึ่งคนนะครับตัวนี้ทีเด็ดของเขาเลยนะครับตัวที่ทำเกมลุกนะครับสัญชาติ สาธารณรัฐเช็กนะครับอย่างทางด้าน วาคลาฟเคอร์นี่นะครับแล้วก็ บาจามี่นะครับร่วมเล่นเกมรุกด้วยกันแล้วก็กองหน้าจะเป็นทางด้านเดสเซอร์นะครับส่วนทางด้านเอเลติก เอเลติกบิลเบาเนี่ยก็ถือว่ามากันอย่างทางด้าน ครบครันกันเลยนะครับ ทางด้านผู้รักษาประตูจูเลียนอากิเลซาบาร่านะครับนะชื่ออ่านยากมากๆนะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาฟนะครับมูเนสแล้วก็วิเวียนนะครับเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟนะครับในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับทางด้านแบ็คขวาก็จะเป็นมาโกสนะครับแล้วก็ทางด้าน อาดามาบิโอโบริโอนะฮะแล้วก็ทางด้านมิดฟิลด์คู่กลางนะครับทางด้าน บาเนต ปราดอสนะครับรวมคู่ไปกับทางด้านมิเกล มิเกลจัวเรกิซ่านะครับแล้วก็แนวรุกก็จะเป็นสองพี่น้องนะครับสองพี่น้องวิลเลียมนะครับอินากี้วิลเลียมกับทางด้านนิโก้วิลเลียมนะครับ ก็แล้วก็รวมร่วมเล่นคู่กับอูไนโกเมสนะครับกองหน้าก็จะเป็นทางด้าน กูรัสเซต้านะครับยืนเป็นหน้าเป้านะฮะคู่นี้ แน่นอนครับชื่อชั้นชื่อเสียงฝีเท้าทุกอย่างแอตเลติกบิลเบาเหนือกว่าเยอะนะครับแต่ว่าเรนเจอร์ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในการเล่น รับเล่นดุแล้วก็วิ่งสู้ฟัดนะครับ ดูแล้ววันนี้น่าจะเป็นงานเหนื่อยของแอตเลติกบิลเบาแต่ทว่าก็ไม่น่าจะเกินความสามารถของทางด้านแอตเลติกบิลเบาแล้วก็ความสามารถของทางด้านสองพี่น้องวิลเลียมนะฮะรวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นน่าจะเอาชนะทางด้าน เรนเจอร์ไปได้แต่ก็ค่อนข้างจะฝืดผมมองว่าแอตเลติกบิลเบาน่าจะเฉือนเอาชนะทางด้านเรนเจอร์ไปได้นะครับคู่นี้ผมยังมองว่าบิลเบามีดีกว่าเรนเจอร์เอาชนะเรนเจอร์ได้ในบ้านแน่นอนครับก็ เรียบร้อยกันไปสำหรับฟุตบอลยูโรป้าสี่คู่นะครับใครเห็นเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับส่วนใครที่เข้ามาชมแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับขอกำลังใจคนเล็กคนน้อยนะครับกด กดถูกใจกดแชร์ออกไปให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะส่วนใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ายังไม่ได้กด subscribe อะไรก็ฝากกดไปด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเอามาลงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เชียร์บอลกันอย่างมีความสุขเหมือนเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ